บอลเดี่ยวเหนียวซับวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่ในศึกแดงเดือดโคตรซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ นะโคตรบอลเขาว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะฮะก็แมนยูเจอลิเวอร์พูลครับในศึกเอฟเอคัพนะฮะแล้วก็บิ๊กแมตช์โอ้โหหลายลีกเลยนะอินเตอร์เจอกับนาโปลีครับทางด้านของกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะฮะแล้วก็ ลาลีกาสเปนครับแอตมาเจอบาร์เซโลนาครับศึกแย่งหัวตารางเช่นเดียวกันนะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสามคู่เด่นคู่ดังครับของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ในการวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปผมผมฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของช่องเรานะครับคลิปเด้งกระดิ่งแจ้งเตือนปั๊บเด้งเข้ามาทายสกอร์กันก่อนเลยนะครับไม่ต้องพูดดำทำเพลงหรือว่าใครจะฟังจนจบก็ได้นะครับหรือว่าใครที่ไม่ชอบ มุมมองต่างประเทศที่มันยาวเกินไปนะฮะก็สามารถคลิกไปในท้ายคลิปได้เลยเรามีสรุปนะครับว่าเราเลือกทีมไหนให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยนะไม่ต้องมานั่งรอนะครับฟังจนยืดจนยาวนะแต่บางคนที่เขาชื่นชอบก็ยังคงมีอยู่นะครับในแฟนๆของช่องก็กราบขอบคุณมากจริงๆหวังว่าเราจะไป หนึ่งหมื่น วิวกันเร็วๆนี้นะครับเช่นเคยครับบอลคู่นี้ครับเมื่อกระดิ่งแจ้งเตือนปุ๊บเนี่ยอย่าลืมทายผลเข้ามาแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับช่องของเราด้วยแล้วก็อย่าลืมส่งผลการทายไปที่ ไลน์ แอท เค บี บี หนึ่งหกแปด นะครับเพื่อนๆนะฮะใครที่ติดตามกันอยู่ผมส่งทีเด็ดให้ทุกค่ำคืนนะเมื่อคืนครับแมนซิตี้ผ่านได้ครับ สองศูนย์ นะครับแต่ผมหนีไปสกอร์สูงนะ นะฮะส่วนสเปอร์ครับเนี่ยฮะมันผีเข้าผีออกจริงๆครับลาบคาบนะฮะบาเยิร์นมิวนิกไม่ต้องพูดถึงครับบอลหน้าเดียวนะฮะซัดกันนำเลยนะครับผมวิ่งไปสกอร์สูงด้วยในสเต็ปนะครับเมื่อวานผลประกอบการของผมตัวเต็งผมเล็งไปที่สตุตการ์ดนะครับราคาไหลกระโชกเลยทีเดียวนะครับจบไป สามศูนย์ บานเจี๊ยบนะฮะส่วนทางด้านของ แมนยูแล้วก็แมนซิตี้กับนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับก็สองเม็ดแล้วอะนะครับเม็ดอื่นไม่ยอมยิงฮะก็กราบขออภัยด้วยด้วยนะส่วนสเต็ปนะครับตายอย่างละตัวก็ตายแมนซีด้วยนะครับแล้วก็อีกฝั่งก็ตายทางด้านของสเปอร์นะฮะก็ผมคิดว่าน่าจะไม่แพ้นะแต่แพ้ถึง สามศูนย์ มันก็ออกทะเลไปนิดนึงแต่ครับแต่เมื่อวานก็ยังคงมีเงินเหลือกันอยู่นะครับถ้าใครที่ติดตามกันอยู่เดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นรับชมรับฟังหวังว่าผลประกอบการจะออกมาเป็นเหมือนเมื่อวานนะนะครับก็นะครับช่วงนี้ฟอร์มดีขึ้นมาถนัดตาเหมือนกันนะครับไปลุยกันเลยฮะในศึก เอฟเอคัพครับเมื่อวานมีคู่ดราม่าฮะโคเวนที่กับวูฟเนี่ยนะครับโอ้โหในช่วงท้ายเกมครับในช่วงทดเวลาโคเวนที่นะครับออกโดนนำในนาทีที่ แปดสิบแปด สองหนึ่ง นะโดนวูฟนะวูฟใช้เวลาแค่แปดนาทีฮะในการทำสองประตูครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วโคเวนที่ทำห้า ห้านาทีสองประตูคืนโอ้โหนะสุดมันนะพลิกนรกไปส่วนซิตี้กับนิวคาสเซิลไม่มีปัญหาครับวันนี้เชลซีกับเลสเตอร์นะฮะก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับส่วนลิเวอร์พูลแมนยูนี่ก็ไปลุ้นดูครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับก็แมนยูครับเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งนะครับแมนยูอยู่อันดับที่หกของลีกครับโอกาสชนะในบ้าน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นเกมในลีกนะ ส่วนลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่สองครับเป็นรองอาร์เซนอลกันอยู่นิดเดียวครับคะแนนเท่ากันแต่ลูกได้เสียเนี่ยอาร์เซนอลดีกว่านะครับเกมเยือนของลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากันฮะ โอ้โหสูสีก็ต้องบอกว่าวิ่งเบียดกันเลยทีเดียวครับนัดล่าสุดที่เจอกันจบกัน ศูนย์ศูนย์ ครับในเวทีพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็เดือนอ่า เมษายนนะครับน่าจะช่วงสงกรานต์นะที่จะเจอกันอีกแมตช์หนึ่งนะฮะดังนั้นนะครับเทนฮากเนี่ยวางกลยุทธ์ได้ดีพอสมควรเมื่อมาเจอกับลิเวอร์พูลในช่วงทุกช่วงครับในช่วงร้อนแรงนะก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลกดไป เจ็ดศูนย์ ครับซึ่งเป็นเกมในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่แล้วแล้วก็แมนยูกด สองหนึ่ง นะครับก็วัดกันไปนะบอลบ้านใครบ้านมันเหมือนกันฮะสำหรับช่วงเวลานี้นะภาพรวมแล้วสิบนัดหลังแมนยูเอาชนะได้สามครับเสมอสองแพ้ไปห้าทำเงิน ห้าสิบ ห้าสิบ ดังนั้นวันนี้เนี่ยต้องไปลุ้นดูเหมือนกันนะครับเกมเย่าของแมนยูเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะเมื่อเจอกับลิเวอร์พูลทำเงินไปถึงหกเกมนะครับก็เป็นรองค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะสำหรับพักช่วงหลังๆมาเนี่ยแมนยูจะเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่เรื่อยมานะครับในเรื่องของราคานะแต่ฟอร์มในสนามเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนะครับส่วนแมนยูเพิ่งเอาชนะเอเวอร์ตันมา สองศูนย์ ครับงานง่ายเลยนะแล้วก่อนหน้านี้แพ้ซิตี้ สามหนึ่ง ครับก็ต้องยอมรับชะตากรรมเหมือนกัน นะครับแล้วก็ชนะมาเยอะนะพักหลังมาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับโชว์ผลงานชนะมาห้านัดติดก็มีให้เห็นกันมาแล้วนะครับในทุกรายการเลยก็ถือว่าเทนฮากเนี่ยค่อนข้างที่จะวางหมากนะครับคือคือเขาเนี่ยเทนฮากต้องประเมินนักเตะนะครับของตัวเองว่าศักยภาพมีขนาดไหนแล้วก็เขาคือใครที่ดูบอลนะสักแต่จะด่าแมนยูอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องลุ้นดูว่านักเตะของแมนยูวันนี้จะเพียบพร้อมกันหรือเปล่านะครับแต่ภาพรวมแล้วผมคิดว่าแมนยูก็ไม่ได้แย่นะในช่วงเวลาที่ผ่านมาแบบนี้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับไม่ต้องพูดถึงครับฟาดเรียบมาทั้งหมดครับสิบนัดหลังมีแพ้กับอาร์เซนอลแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับมีเสมอทางด้านของซิตี้แล้วก็เสมอเชลซีในลีกคัพนะครับแล้วก็ไปเนี่ยได้แชมป์นั่นนะนะครับก็ถือว่าใบแรกมาแล้วเหลืออีกสามใบฮะลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์อีกสามใบนะครับยูโรป้าลีกนะ เอฟเอคัพรวมถึงพรีเมียร์ลีกด้วยก็แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างเราๆก็คงต้อง ออกใจเชียร์กันจริงๆฮะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับลิเวอร์พูลไปกดยูโรป้าลีกมาถึงสิบเอ็ดเม็ดนะฮะไปกลับนะ นะครับฟาดเรียบกันเลยทีเดียวกดสปาร์ตาปาร์คนะฮะต้องยอมรับว่าทีมเป็นรองจริงๆโค้ชเขาออกมาบอกเลยว่าทีมเขาเป็นรองจริงๆแล้วก็ยังคงยกย่องลิเวอร์พูลนะครับว่านักเตะเนี่ยนะครับถึงจะเจอทีมรองอย่างเราแต่ก็นะครับวิ่งผ่านทุกตัวเหมือนกันนะครับฟอร์มโดยรวมของลิเวอร์พูลไม่มีปัญหาครับอีกทั้งนะฮะผมคิดว่าในสภาพจิตใจของลิเวอร์พูลตอนนี้กระหายชัยชนะซะจริงๆนะฮะคือคือเล่นเอามันเลย นะครับค่อนข้างที่จะลงตัวพอสมควรครับวันนี้ลิเวอร์พูลมาต่อครึ่งลูกนะฮะไหลไปเป็นครึ่งควบลูกแล้วนะครับก็ยังคงได้เปรียบกันอยู่ด้วยฟอร์มแล้วก็ขุมกำลังที่มีนะณเวลานี้ลิเวอร์พูลยังคงได้เปรียบครับสูงต่ำไปที่สามลูกไหลไปสามลูกควบนะฮะดังนั้นเกมคู่นี้ไหลทั้งต่อทั้งสูงเลยทีเดียวนะครับในการยิงประตูลิเวอร์พูลยี่สิบแปดครับจากสิบนัดหลังสุดส่วนแมนยูยี่สิบสองก็ไม่ได้น้อยนะพักหลังมาเริ่มยิงสกอร์เยอะแล้วฮะแมนยูเนี่ยโฮลุนเนี่ยวันนี้น่าจะ comeback กลับมาเหมือนกันนะครับ แมนยูเล่นในบ้านเป็นรองครึ่งลูกเนี่ยทำเงินได้สองเกมจากห้าเกมหลังฮะส่วนลิเวอร์พูลไปเยือนเนี่ยทำเงินได้สองเกมจากห้าเกมหลังเช่นเดียวกันครับก็ในแง่ของสภาพราคาก็อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับทั้งคู่จะได้พักทีมชาติกันยาวๆเลยครับแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเจอไบรตันนะฮะในนัดถัดไปส่วนแมนยูจะเจอเบนฟอร์ดครับไม่น่าเป็นงานหนักของทั้งคู่นะวานบิสซาก้าวันนี้น่าจะได้ comeback กลับมาแล้วนะครับเช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กควายรวมถึงลาสมุสฮอยรุนด้วย สามตัวนี้นะครับก็เป็น key man หลักสำคัญในเกมวันนี้เหมือนกันครับเนื่องจากเห็นหลายๆสำนักออกมาให้ข่าวแล้วนะครับส่วนลิเวอร์พูลฮะ ก็ ตัวอื่นไม่น่าจะได้ได้กาเฟนแบกกลับมานะครับนั่งเป็นสำรองนะแต่ไม่ถึงขั้นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวอื่นเดี๋ยวเราไปลุ้นในรายละเอียดกันนิดนึง นะครับในในนัดนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะใช้ดาร์วินนูเยสกักโปซาร่าโซโบเอนโดนะฮะรวมถึงแม็กอลิสเตอร์ด้วยแผงหลังเป็นทางด้านของคอนซ่ากับเวอร์จิลฟันไดนะครับโจโกเมสฮะโอ้โหสารพัดประโยชน์ครับรวมถึงแอนดรูโรเบอร์สันนะครับน่าจะเป็นแบดลี่นะผมคิดว่า ไม่น่าจะเป็นโจโกเมส แต่ว่าศักยภาพก็ค่อนข้างที่จะพอกันโจโกเมสปีนี้เป็นสารพัดประโยชน์จริงๆครับต้องยอมรับว่าขาดเขาไม่ได้นะฮะในยุคของคล็อปก็จะเหลือโจโกเมสนี่แหละฮะที่อยู่กับทีมตั้งแต่โอ้โหเป็นเก้าปีสิบปีแล้วนะนะครับผู้รักษาประตูเคริเฮอร์ฮะส่วนแมนยูครับได้ลัสมูนฮอยลุนกลับมานะครับกานาโชยืนริมเส้นเช่นเดียวกับมาคัสแรดฟอร์ดอาจจะดูดีกว่าหลายๆเกมนิดนึงฮะบูโน่เฟอร์เดสคาซิมิโลไมนูนะครับเจ้าหนูตัวกระแทกเลยตัวนี้นะครับวารานยืนคู่กับแม็กควายครับวันนี้น่าจะได้วานบิสก้าลงมาในแผงหลังขวานะเช็คฟิตเรียบร้อยนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาได้ลงแน่ๆนะครับน่าจะขยับดาโลไปอยู่เกมอ่า เซนเตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับโอนาน่ารวมถึงลินเดเลฟนะครับแต่ด้วยศักยภาพทีมวันนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวนักเตะมันเหมือนกับนัดที่แล้วหรือเปล่าครับไปดูนัดที่แล้วกันนิดนึงนะครับนัดที่แล้วเป็นหลุยส์ดิอาสนูเยสซาร่าโซโบเอนโดกาเฟนแบกนะครับที่เจอกันในลีกนะเสมอกันมานะครับสูสีเหมือนกันฮะส่วนแมนยูก็ใช้ชุดเดิมนะครับเป็นโฮรุนนะฮะเป็นแอนโทนีนะฮะก็น่าจะมีการหมุนนักเตะกันอยู่นิดหนึ่งกานาโชฮะรวมถึงแม็กโทมิเนเล่นตำแหน่งทางด้านของบูโน่เฟอร์เดสน่าจะโดนแบนไปเหมือนกันนะเกมนั้นไมนูอัมราบัตนะครับวันนี้แน่ๆเลยฮะแมนยูเนี่ยกลับมาเล่นเกมรับนะครับพางที่จะรอสวนกลับนี่ฮะท่านบอบูบอกว่าอย่างนั้นแล้วก็เป็นตามที่บอบูวิเคราะห์ผมเห็นด้วยนะครับคือเทนฮากเนี่ยประเมินนักเตะของเขาแล้วว่ามีศักยภาพเพียงพอมากแค่ไหนนะครับคงไม่ไปเปิดหน้าสู้แล้วฮะถ้าเปิดหน้าสู้ลิเวอร์พูลเนี่ยโดนสวนคืนเนี่ยลิเวอร์พูลเกมไวในแดนหน้าเนี่ยผมว่าโดนแน่นอน นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าแมนยูเนี่ยมาเล่นในบ้านแล้วก็นะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีมันต้องมีนิดนึงนะแล้วก็วันนี้แมนยูเนี่ยไม่ไม่เปิดแน่นอนนะครับเราจะเห็นหลายๆเกมที่แมนยูเนี่ยค่อนข้างที่จะกำชับนะครับรัดกุมในเรื่องของเกมรับถ้าเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยนะครับอย่างเจอซิตี้นะครับถ้าเล่นเกมรับเอาก็จริงแต่มันไม่ไหวฮะ นะครับแต่วันนี้ก็น่าจะคงเป็นอีลอบเดิมที่จะไม่เปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลเล่นง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยตามเกมแน่นอนนะฮะเปิดหน้าบุก อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการพลาดกันบ้างแหละนะฮะสำหรับในเกมรับนะครับลิเวอร์พูลจะพลาดลูกคอสเนี่ยตักข้ามหัวเนี่ยนะครับถ้าฟานไดลงไม่ทันเนี่ยผมว่าน่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะครับในเกมที่เจอกับทางด้านของสปาร์ตาปาร์ก็มีให้เห็นนะครับที่สุดท้ายแล้วเหลือแต่เอนโดฮะที่หลุดเข้าไปประกบ หนึ่งต่อหนึ่งในช่วงท้ายเกมอ่าใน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 อ่าพื้นที่สุดท้าย นะครับดังนั้นก็ เกมในวันนี้เนี่ยนะครับมันมันน่าติดตามจริงๆว่าแมนยูจะมาในบทไหนเหมือนกันนะครับแต่ผมมองว่าเกมในวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลอึดอัดแน่นอน นะครับด้วยพละกำลังที่มีของแมนยูเนี่ยผมคิดว่านะครับเราจะเล่นอีหลอบเดิมอย่างเกมที่จบ ศูนย์ศูนย์ แน่นอนครับสำหรับอ่าของแมนยูนะรอแค่ลิเวอร์พูลพลาดแค่นั้นเองฮะให้มีโอกาสโชคช่วยนะแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงมีโอกาสชนะสูง นะครับเช่นเดียวกับข้อมูลของ Opta Analyst ฮะตรงนี้นะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แมนยู ยี่สิบหก นะครับส่วนเสมอ ยี่สิบสาม ก็แมนยูก็ยังคงมีโอกาสเสมอสูงเหมือนกันนะเสมอกับชนะเหมือนกันนะนะครับเช่นเดียวกับข้อมูลของ เอฟ ซี Table ครับบอกว่าแมนยูจะชนะ ห้าสิบ เอ่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะลิเวอร์พูล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็อาจจะม้วนเดียวเลยทีเดียวนะครับทั้งคู่จะยิงประตูกันได้ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเกมที่อึดอัดแต่ว่าเกมนี้เป็นบอลถ้วยนะครับใครพลาดก่อนนี่โดนแน่นอนนะครับเว็บไซต์ของ แมนยูไนเต็ด นะครับอ่า United in Focus นะครับเกมนี้โพเมอร์ซัน นะครับบอกว่านะฮะอ่านะครับลิเวอร์พูลมีฟอร์มที่น่าประทับใจในฤดูกาลนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเขายังคงอยู่หัวตารางนะครับแล้วก็ยังคงลุ้นแชมป์กันอยู่ก็ยังคงออกโอ้โหนะครับออกใจเชียร์ลิเวอร์พูลนะเออนะครับสปอร์ตโมให้ลิเวอร์พูล สามหนึ่ง ฮะบอกว่าเป็นบอลหน้าเดียว ไม่น่ารอดเหมือนกันนะฮะสำหรับเกมในวันนี้นะครับถึงแมนยูจะทำได้ดีกว่าแต่ว่านะครับอย่างไรก็ตามเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องการแชมป์จริงๆฮะเขายังคงมองว่าลิเวอร์พูลดีกว่านะเช่นเดียวกับเดอะฮาร์ดเดเกิลครับให้จับตามองรัสมุสฮอยลุนนะฮะที่มาต่อกรวันนี้พักหลังมาเขามีโอกาสเนี่ยเขาโป้งเดียวหายเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีขึ้นมาถนัดตาครับแต่ยังคงมองว่าลิเวอร์พูลยังคงมีประสิทธิภาพดีกว่าให้ สามหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ เก้าสิบ minute ก็ สามหนึ่ง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจให้ลิเวอร์พูลเหลือเกินครับตอนนี้นะส่วนแมนยูจะต่อกรได้ดีหรือเปล่าเหมือนกันนะครับ The Standard ให้ สามหนึ่ง นะก็ยังคงมองว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งกว่านะครับทั้งในฟอร์มด้วยในตัวผู้เล่นด้วยนะครับไม่น่ารอดฮะส่วนทางด้าน Sporting News ครับให้แมนยูชนะ สองหนึ่ง อ่ะมีมาแล้วนะครับสำหรับแฟนของแมนยูก็ น่าใจชื้นเช่นเดียวกัน นะครับสื่อของต่างประเทศก็ยังคงมองว่าแมนยูจะมีดีในบ้านเหมือนกันนะอ่านะฮะเพื่อนๆคิดว่าไงฮะสปอร์ตเคด้าให้ สามหนึ่ง ฮะยังคงมองว่า ลิเวอร์พูลยังคงดูดีกว่าอย่างชัดเจน นะครับแล้วสมมติฮอยลุนกลับมาแล้วก็นะฮะแต่ว่าในแง่ของการเกมรับเนี่ยไม่อาจจะไหวฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับส่วนเดอะซันครับเกมนี้เนี่ยนะฮะบอกว่า นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างยากด้วย นะครับถึงแม้จะทำประตูได้ดีก็ตามนะครับแต่ว่าเป็นเกมที่ยากแน่นอนแต่ก็ยังคงเชียร์ลิเวอร์พูลนะที่ always win นะฮะ ส่วน Business Manchester นะครับบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเกมที่ยากจริงๆนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยเกมในวันนี้นะครับหวังว่าจะจบที่ผลเสมอเช่นเดียวกันนะครับ ก็ก็ยังคงเป็นเกมที่ลำบากของลิเวอร์พูลนะครับเขาบอกว่าแบบนั้นนะสำหรับทางด้านของ Business นะครับนี่นะ Business Manchester นะครับสื่อหลักของ Manchester ก็ยังคงเชียร์แมนยูนะนะครับนิวนาวครับให้ลิเวอร์พูลบุกมาชนะ สองหนึ่ง นะครับก็ยังคงมองว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับเช่นเดียวกับทางด้านของฟุตบอล prediction dot com ให้ สองศูนย์ เลยทีเดียว นะครับก็อาจจะบอกว่าโอ้โหวันนี้มันมันออกได้หลายหน้าเหมือนกันนะเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาฮะส่วนทางด้านของโฟโฟเบตนะครับหกเกมหลังสุดแมนยูชนะแค่เกมเดียวที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับนอกนั้นเสมอกับลิเวอร์พูลทั้งหมดเลยอ่ะ นะแต่ว่านะครับเขาสรุปมา แมนยู สองหนึ่ง ผมว่าเว็บเนี่ยมันแฟนแมนยู <laughs> นะฮะแต่ผมกลับมองว่าเกมในวันนี้ลิเวอร์พูลอึดอัดแน่นอนนะครับจะเห็นได้จากหลายๆเกมที่พักหลังมาเนี่ยนะครับคนแห่ด่าอีริกเทนฮากนะครับแต่ผมคิดว่าเทคนิคของเขาก็ยังคง นะฮะในเกมรับก็ยังคงไว้เนื้อเชื่อใจกันอยู่แต่ว่าถ้าโดนกันหน่ำจริงๆอาจจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าสูสีกันเหมือนเดิมฮะในเกมที่จบ ศูนย์ศูนย์ และผมก็คิดว่าจะจบที่ผล เสมอในเวลาด้วยส่วนต่อเวลาก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่น่าจะได้ คือเรื่องของการแก้เกมเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะดีกว่านะครับดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าจบเสมอในเกมผมเชียร์แมนยูนะ นะครับลิเวอร์พูลมาล้าพอสมควร นะครับล้ามากๆแล้วด้วย นะครับมันก็ต้องมีล้ากันบ้างแหละนะครับมันมาขนาดนี้แล้วแล้วก็พักหลังมาเนี่ยเริ่มจะหาสกอร์เนี่ยถ้ามันเจอทีมตันๆจริงๆก็ไปไม่ออกเหมือนกันฮะวันนี้ถ้าแมนยูนะนะครับเก็บเกมในแดนกลางได้ดีนะครับไม่น่ารอดแน่นอนฮะสำหรับลิเวอร์พูลนะผมว่าเสมอในเกมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็แฟนๆลิเวอร์พูลนะหวังว่าจะไปจบในช่วงต่อเวลาเลยทีเดียวนะครับฟันธงที่ผลเสมอฮะผมผมคิดว่าเสมอแมนยูมาดีแน่นอนนะฮะวันนี้เนี่ยรัดกุมแน่นอนในเกมรับนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะฮะอ่าอินเตอร์มิลานเจอกับนาโปลีฮะวันนี้บิ๊กแมตช์นะอันดับหนึ่งเจอกับเจ็ดนะครับก็มีสะดุดกันมาบ้างเหมือนกันนะสำหรับอินเตอร์มิลานครับแพ้ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เกมในวันนี้มาแก้แค้นกับอินนาโปลีแล้วกันนะครับไม่รู้จะไปลงที่ไหนแล้วในความแค้นแบบนี้นะฮะโอกาสในบ้านกับนอกบ้านเท่ากันครับ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะส่วนนาโปลีเกมเยือน สี่สิบสองจุดเก้า เท่ากับเกมในบ้านเลย โอ้โหนะครับทั้งคู่เนี่ยเกมเหย้ากับเกมเยือนเนี่ยเท่ากันเลยนะนะครับแต่ว่าเป็นปีนี้เป็นไม่ใช่ปีทองของนาโปลีซะแล้วนะครับ นัดล่าสุดนะครับอ่าอินเตอร์คว้าแชมป์ในศึกซูเปอร์คัพนะฮะทางด้านของอิตาลีนะ หนึ่งศูนย์ นะครับไปเตะที่นู่นเลยนะฮะอ่าไอไหนนะ นะครับซาอุดิอาระเบียนะครับก่อนหน้านี้ในลีกครับ สามศูนย์ ครับกดยับมาแล้วในบ้านของนาโปลีแล้ววันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านผมคิดว่าคงไม่น่ารอดเหมือนกันฟอร์มของอินเตอร์ครับเพิ่งแพ้มาในรอบยี่สิบกว่าเกม นะแพ้แอตโกมาดริดครับโอ้โหนะฮะออกนำก่อนน่ะ นะฮะแล้วไปแพ้ยันจุดโทษนะ ออกนำก่อนด้วยแล้วก็สมาธิไม่มีฮะหลุดไปในช่วงท้ายเกมนาทีที่แปดสิบเจ็ดอ่ะนะฮะเจอเมมฟิสเดปายเข้าไป นะครับเลยไม่รอดเลยนะครับในนัดนั้นนะแต่ภาพรวมแล้วก็ยังคงดูดีกว่าวันนี้มาแก้แค้นแน่นอนนะฮะ ส่วนนาโปลีไม่รอดครับเจอบาร์เซโลนาตบ สามหนึ่ง ตกรอบเหมือนกันนะครับอกหักนะ นะฮะดังนั้นฟอร์มของบาร์เซโลนาก็ฟอร์มของนาโปลีก็ยังคงลุ่มๆดอนๆกันอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก่อนหน้านี้หกนัดหลังเนี่ยในลีกรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันดังนั้นวันนี้อาจจะมาเพื่อเสมอสำหรับนาโปลีนะเปิดเกมลุกเช่นเคยครับแต่ว่าต่อถึงหนึ่งลูกวันนี้บอลหน้าเดียวนะครับที่อินเตอร์นะครับผมว่าเอาความแค้นมาลงในนัดนี้อย่าเก็บความเหงามาลงที่ฉันนะครับบอกว่าเลยวันนี้เก็บความแค้นมาลงเกมในนัดนี้แล้วก็หวังที่จะคว้าชัยอย่างแน่นอนครับกดไปถึงยี่สิบสามเม็ดในสิบนัดหลังอ่ะโอ้โหอุตลุดบวกไปสิบแปดประตูเพื่อนๆคิดดูนะส่วนนาโปลีปีนี้มีปัญหาเรื่องการจบสกอร์แล้วก็เกมในแดนกลางครับทำให้เกมลุกเนี่ยแลดูจะไม่หวือหวาซะเลยจริงๆนะครับก็ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บทั้งคู่ไม่น่ามีปัญหาเลย นะครับอานาโตวิชตัวหน้ากองตัวสำรองบาดเจ็บแค่นั้นเองฮะรวมถึงออกัสโตด้วย นะครับตัวอื่นก็มาติเนสตุลามครับเบเรล่าคาฮาโนกุมาคิทยาดิมาโกดาเมียนนะครับพร้อมนะครับจัดหนักเลยวันนี้ยานซอมเมอร์เฝ้าเสานะอินเตอร์ผมคิดว่า สามสี่ เม็ดมีนาโปลีในชุดนี้แผงหลังไม่ดีเท่าที่ควรเลยฮะ ก็แผงหน้าคงเป็นตัวเดิมอย่างโปโปริตาโนโอซิมเฮนรวมถึงคาควาชีเรียนะฮะชูเรสกี้โรบัสกาเคซ่านะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาฮะ ผมคิดว่า มองว่าเกมนี้ไม่น่าจะรอดน้ำมือของอินเตอร์ฮะมันต้องมาอัดอั้นในนัดนี้ไม่มีแผ่วฮะนัดที่แล้วนะครับมันเล่นด้วยความกดดันมากกว่าแต่วันนี้เกมในลีกเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ารอดครับทางด้านของวูสกอร์ให้ หนึ่งศูนย์ ผมคิดว่าทะลุอ่ะสามเม็ดน่าจะมีเห็นฮะจบสกอร์เดิม สามศูนย์ ครับฟันธงที่นาโปลีเลยดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งฮะแอตโกมาดริดนะครับเจอบาร์เซโลนาฮะตอนนี้เนี่ยแอตโกมาดริดอยู่อันดับที่ห้านะครับบาร์ซ่าอยู่อันดับที่สามแล้วก็บินเบาเมื่อคืนชนะมาขยับขึ้นอันดับที่สี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสนุกเหมือนกันในการช่วงชิงบนเวทีพรีเมียร์ลีกเออเวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะบาร์เซโลนาก็ยังคงมีลุ้นแชมป์อยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหเรอัลมาดริดของผมกดไป สี่สอง นะก็ยิงสนั่นนะฮะ ไม่น่ารอดวันปีนี้น่าจะแชมป์นะครับคิโรนาสะดุดด้วยเมื่อคืนนะครับดังนั้นไปดูตารางคะแนนกันนิดนึงเหมือนกันฮะว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดตเป็นยังไง นะครับก็สนุกสุดมันเหมือนกันครับในโซนนี้นะโซซิดาเนี่ยครับห้าสิบห้า ห้าหก หกเอ็ด หกสองนะครับสอง สาม สี่ ห้ามีโอกาสพลิกตลอดเวลาเลย นะครับคิโรนาเมื่อคืนก็สะดุดครับวันนี้ถ้าบาร์เซโลนาชนะ ขึ้นแน่ๆนะครับขึ้นแน่ๆนะแต่ถ้าเสมอมาอีกเนี่ย นะครับ คิโรนาก็ยังคงได้พักหายใจหายคอนะครับก็พักหลังมาเกมเยือนเริ่มหลุดแล้วนะสำหรับคิโรนาแพ้ด้วยนะเมื่อคืนนะแต่ว่าเกมในวันนี้ก็ออกมาสูสีแน่นอนครับอันดับห้าเจอกับอันดับสามนะครับ สถิติสี่นัดหลังสุดครับแอตมาดแพ้บาร์ซ่าให้ทั้งหมดเลย นะก็ถือว่าผิดแปลกพอสมควรฮะ เออนะครับสถิติในเกมแรกที่เจอกันในซีซั่นนี้แพ้ หนึ่งศูนย์ ครับในซีซั่นที่แล้ว หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ สกอร์ต่ำมีเห็นแน่ๆสำหรับเกมในวันนี้โอกาสจบเสมอผมคิดว่าเปิดกว้างเหมือนกันนะ ฟอร์มของแอตมาดริดเอาชนะอินเตอร์มาครับนี่ฮะส่วนในลีกแพ้กาดิดพักตัวเพื่อมาเล่นเจอกับอินเตอร์มิลานเลยนะครับเอาหนักแน่ฮะส่วนในลีกอาจจะลุ่มๆดอนๆออกทะเลไปบ้างครับสำหรับช่วงก่อนเวลาหน้านี้นะครับเนี่ยฮะในลีกสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอสองแพ้ไปถึงสามเกม ก็ต้องรอลุ้นดูเหมือนกันฮะว่าวันนี้เกมในบ้านนะครับพักหลังมาค่อนข้างที่จะแพ้ยากเหมือนกันครับหกนัดหลังไม่แพ้ใครเลยนะสำหรับแอตโกมาดริดนะฮะส่วนบาร์เซโลนาฟอร์มดีขึ้นมาถนัดตาหลังจากนะครับชาบี้เนี่ยนะครับอบอกอำลาทีมเช่นเดียวกับคล็อปนะนะครับตอนนี้ก็อาจจะเป็นกระแสหรือเปล่านะครับแฟนแมนยูบอกว่าเทนฮากเนี่ยนะฮะ ประกาศลาออกบ้างสินี่นะฮะก็ต้องลุ้นดูนะครับสิบนัดหลังเนี่ยชนะหกเสมอสามแพ้ไปหนึ่งครับสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนาก็ถือว่าฟอร์มโดดเด่นพอสมควรเลยนะครับในลีกเนี่ยแพ้กับ บี อาร์ เอล แค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับจากสิบนัดหลังสุดนะครับแล้วก็เกมเยือนหกนัดหลังก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับดังนั้นเกมในวันนี้ออกมาสูสีครับราคาเนี่ยแอดมาร์ต่อนะเฮ้ย นะครับก็ยังคงมีดีกว่านิดนึงครับในการเล่นในบ้านนะฮะสถิติที่ยังคงโดดเด่นเหมือนกันนะสำหรับในบ้าน นะครับเกมในบ้านก็ทำเงินสามเกมติดอะนะฮะส่วนบาร์เซโลนานะครับไม่เสียราคาเลยดังนั้นวันนี้โอกาสเสมอค่อนข้างที่จะเปิดกว้างเหมือนกัน นะครับแล้วทั้งคู่จะได้พักยาวๆเหมือนกันฮะแล้วก็ไปเตะโอ้โหมีเกมรอเยอะเลยทีเดียวนะเพื่อนๆคิดว่าไงสำหรับเกมนี้นะครับส่วนตัวผู้เล่นครับไม่น่ามีปัญหานะสำหรับทั้งคู่กริสมันได้ comeback กลับมาแล้วพร้อมแน่นอนฮะโมราต้าครับโกเก้เดอปอลนะฮะบาริออสนะครับไรโนโมริน่าเฮอร์โมโซเอสวิเซลนะครับพอริสตารวมถึงยานโอบักโอ้โหชุดใหญ่ฮะ ตัวที่บาดเจ็บมีโจเซ่คิมิเนสไม่มีปัญหาครับโทมัสเลอมานะฮะตัวนี้เจ็บนานแล้ว นะครับไม่มีปัญหาครับไม่ส่งผลกับทีมแน่นอนฮะส่วนบาร์เซโลนาอาจจะมีปัญหาในเกมในแดนกลางนิดนึงครับจากการบาดเจ็บของอ่าแฟรงกี้เดยองนะฮะที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้แล้วนะครับน่าจะยาวเลยทีเดียวละน่าจะหลังเมษานู่นแหละที่จะได้เจอกันนะครับส่วนตัวอื่นเจ็บยาวมาก่อนหน้านี้แล้วตัวที่เหลือก็เป็นยามาเลวันดอฟสกี้ลาฟินยาฮะคุโนกันฮะขาดไม่ได้เลยนะคิสเซนเซนแล้วก็โลเปสนี่ครับเพิ่งโชว์ตัวนี้ก็กลับมาช่วยทีมได้โชว์ผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับส่วนตัวอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรในแผงหลัง เจ้าคอเซโลก็ยิงได้ด้วยครับในนัดล่าสุดนะดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าต่อกรกันมันนะฮะ แต่ความพร้อมมันอาจจะเหลื่อมนิดๆที่แอตก็มาดริดนะผมชอบแอตมาดริดว่ะวันนี้นะครับเล่นในบ้านผมว่าไม่แพ้แต่จะชนะได้หรือเปล่านะครับมันก็จะเป็นงูกินหางอีกนะนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เขาให้แอตโก้สองหนึ่ง อ่ะ ผมก็ออกใจแรงเชียร์แอตเลติโกมาดริดครับในบ้านไม่น่าที่จะแพ้ครับสำหรับเกมในวันนี้ฟันธงที่เจ้าบ้านเช่นเดียวกันครับสำหรับคู่นี้นะดังนั้นนะครับทีมที่น่าลงทุนของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันนี้คัดมาแล้วครับแมนยูอินเตอร์มิลานแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับเป็นสามทีมในบ้านทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ชอบบอลเจ้าถิ่นว่ะ นะครับส่วนแมนยูเนี่ยผมว่าจบเสมอไม่ถึงกับขั้นชนะนะครับผมแฟนเป็นแฟนลิเวอร์พูลอยู่แต่ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมันยังคงมีมุมที่แมนยูจะทำได้ดีเหมือนกันนะครับดังนั้นคู่นี้ฝากไว้ด้วยสำหรับทีเด็ดของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะฮะรวมถึงมุมมองต่อเกมนี้ที่เราวิเคราะห์เนี่ยในมุมมองของต่างชาติที่เขาใกล้ชิดกว่าเราเขามองเกมนั้นว่ายังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับหวังว่าจะร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับผม